สวัสดีครับ ผมช่างต่ายนะครับ ผมพบกันอีกแล้วครับ วันนี้มี Apple Watch นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดเอ่อ สี่สิบสี่ มิลนะครับ เป็นซีรีส์สี่นะครับ ตัวนี้อาการก็อย่างที่เห็นเลยครับ กระจกแตกมานะครับ ตรงมุมนี้ นี่ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะจอให้ดูกันนะครับ วิธีการแกะจอนะ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนกระจกเนี่ย ก็จะต้องมีการแกะหน้าจอมาก่อน ก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำให้ดูเลยนะครับ เครื่องนี้มันกระจกแตกนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเปิดติดอยู่นะ แล้วก็สามารถทัชสกรีนอะไรได้อยู่นะ ก็จะทำการเปลี่ยนเฉพาะกระจกนะครับ อันดับแรกก็จะต้องค่อยๆเลาะเอาพวกเศษกระจกเล็กๆเนี่ยออกก่อนนะ ใช้เป็นแหนบครับผม แหนบที่มีโค้งๆอย่างเงี้ย ปากแหลมๆหน่อย ก็ค่อยๆเซาะพวกเศษกระจกออกทีละหน่อย ผมจะไม่ใช้ไม่ใช้แรงเยอะนะครับ จะค่อยๆเลาะออกทีละนิดทีละนิด เพราะว่ามันจะมีพวกสายฟอสทัชนะครับ อยู่ด้านข้างของตัวเรือน เดี๋ยวสายฟอสทัชมันจะเสียได้นะครับต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ค่อยๆเลาะออกทีละหน่อยทีละหน่อย เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึงนะครับ จะได้เห็นถนัดถนัดนี่ครับ ก็ตรงนี้หลุดออกมาแล้ว ตรงจุดที่มันแตกนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือแผ่นเพจนะครับ สอดเข้าไปตรงร่อง
สวัสดีครับ
เป็นอีกตัวหนึ่ง
ครับ
จะใช้อุปกรณ์อยู่ประมาณสองตัวเนี่ยครับ ในการแกะหน้าจอนะครับ
สักครู่นะครับ
อืม ถ้าเกิดว่าใครสนใจ อยากจะลองสั่งกระจกมาเปลี่ยนเองก็ลองดูนะครับ ดูตามคลิปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็สามารถส่งมาให้ ทาง Smile ไอ ที ซ่อมได้นะครับ หรือจะมาเองที่หน้าร้านเลยก็ได้ ต้องใจเย็นๆครับ ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ ช่วงแรกๆมันก็จะแกะยากนิดนึงครับ แต่เดี๋ยวพอเริ่มออก พอกระจกมันเริ่มหลุดออกไปเยอะแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มแกะง่ายแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยหลุดออกไปกันเยอะแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใจร้อนนี่คือ พวกฟอสทัชเนี่ยอาจจะขาดได้นะครับ แล้วก็เศษกระจกเนี่ยอาจจะบาดโดนมือได้เลย ซึ่ง ผมจะโดนเป็นประจำนะ ต้องระวัง สำหรับ เอส สี่ เนี่ย กาวเขาจะค่อนข้างที่จะแน่นกว่าพวก เอส สอง เอส สาม นะครับ เพราะฉะนั้นตอนแกะมันก็จะยากกว่านิดนึง อืม อ่าตอนนี้ผมก็แกะมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ครึ่งทางของตัวเรือนละ ตอนนี้เหลือแค่ฝั่งเดียวแล้วนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะออกหมดแล้ว ตอนนี้จอก็จะเริ่มอ้าๆแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับจอดูก่อนนะครับ ว่ามันเริ่มออกหมดหรือยัง ติดอยู่นิดนึงครับผม อ๋อ นี่ครับ จอผมไปโดนปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อันนี้คืออาการจอเป็นเส้นนะครับ จอเสียด้วยนะครับเนี่ย อ่า ตอนนี้จอมันหลุดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ แกะตัวหน้าจอออกมา ขอปิดเครื่องก่อน ผมจะใช้ไพ่นะครับ แสะกาวออก
ที่ส่งส่งเลย ที่เดินเอาไว้ มีค่าส่ง สองร้อยยี่สิบหกบาท
จออ้าออกมาแล้วนะครับ <coughs> โอเค หลุดออกมาแล้วครับ อันนี้คือ หน้าจอนะครับที่แกะออกมา ก็เรียบร้อยครับสำหรับการแกะ หน้าจอ Apple Watch เอส สี่ นะครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปสำหรับ วันนี้ก็เดี๋ยว ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับ สวัสดี